โรงเรียนบ้านห้วยไคร้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงราย เขต 2 ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงห่างไกล ท่ามกลางเทือกเขาน้อยใหญ่ในตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ประกอบไปด้วยนักเรียน 4 ชนเผ่า คืออาข่า ลีซอ มูเซอร์ และจีนยูนนาน ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 391 คน โรงเรียนเข้าร่วมดำเนินการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน Mindfulness in School หรือ MIS ภายใต้โครงการสร้างสุขและจิตสำนึก ด้วยโปรแกรมสติในองค์กร Mindfulness in Organization หรือ MIO ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 โดยการนำของดร.สุทัศน์ จันทศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียน เริ่มต้นด้วยการอบรมครู 100% เพื่อเป็นโรงเรียนต้นแบบในภาคเหนือ ตามด้วยการอบรมวิทยากรประจำโรงเรียน Training of the Trainer หรือ TOT และดำเนินการขับเคลื่อน MIS มาอย่างต่อเนื่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นแบบอย่างด้านการพัฒนาจิต และสื่อสารเรื่องการพัฒนาจิต เป็นคุณค่าสำคัญของทุกคนในโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูทุกคนฝึกสมาธิ สติ จนสามารถทำได้อย่างเป็นวิถีของโรงเรียน และขยายผลสู่นักเรียนทุกคนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในที่สุด
สภาพบริบทโดยทั่วไปของโรงเรียนก่อนที่จะเข้าร่วมกับโครงการของ MIS Mindfulness in School ซึ่งเป็นกระบวนการที่จะพัฒนาผ่านกระบวนการที่ การพัฒนาสมาธิและสตินะครับเรื่องของการพัฒนาของตัวเด็ก สภาพปัญหาเดิมๆนั้นก็จะเป็นในเรื่องของสภาพการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของตัวเด็กนักเรียนนะครับที่ไม่พึงประสงค์นะครับในหลายสาเหตุทั้งด้านเรื่องของ พฤติกรรมก้าวร้าวนะครับพฤติกรรมการแสดงออกนะครับที่ไม่เหมาะสมกับวัยทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาสภาพดังกล่าว จึงได้มีกระบวนการนะครับการนำเอาแนวทางเรื่องของการ แก้ไขปัญหาดังกล่าว ผ่านกระบวนการของนะครับโครงการของ MIS เข้ามานะครับโดยตัวกับผมเองนะครับได้มีการนำเรื่องของสมาธินะครับเรื่องของสติมาใช้เรื่องของการพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับทำแบบไหนบ้างนั่นก็คือการศึกษาเรื่องของแนวทางวิธีการปฏิบัติของตนเอง เพื่อนำไปสู่ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูอย่าง มีเหตุมีผลว่าการนำสติเข้ามาใช้นะครับเป็นหลักการเรื่องของนะครับจิตวิทยาไม่เกี่ยวกับศาสนา การนำสติเข้าไปขับเคลื่อนภารกิจขององค์กรนำเรียนนิดหนึ่งว่าการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้เนี่ยผ่านกระบวนการนะครับแนวคิดการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบนะครับที่เน้นการมีส่วนร่วมในการดำเนินการ ก็จะผ่านกระบวนการในระบบหลัก 3 ระบบ ซึ่งประกอบด้วยระบบเรียนรู้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็ระบบกิจกรรมนักเรียน ซึ่งระบบหลักทั้ง 3 ระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่จะทำให้เกิดนะครับภารกิจของการดำเนินการนะครับเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ไปสู่เป้าหมายของการจัดการศึกษาอย่างมีสติในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งก่อให้เกิดความภาคภูมิใจของตัวเด็กนักเรียน ถึงแม้เด็กนักเรียนจะเป็นเด็กนักเรียนชนเผ่า เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนบนพื้นที่ภูเขาสูง แต่เขาสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีสติ
กิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้นะครับ สภาพของเด็กนะครับ ยังขาดสติในการจะเอามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ
หลังจากที่มีการนำ MIS เข้ามาใช้นะคะ เด็กๆได้ฝึกตัวเองอะค่ะฝึกสติ ฝึกสมาธิทำให้กิจกรรมต่างๆ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ส่วนตัวครูนะคะ ก่อนหน้าที่จะมีการนำมาใช้ก็จะมีควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่หลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะจากอะค่ะทำให้ตั้งสติกลับมา แล้วก็ทำให้การทำงานทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น และครูเองก็มีความสุขในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
ครูจะต้องมีการนำสติมาใช้ ครูจะต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนนะคะ พอครูเข้าใจแล้วครูก็ต้องมีการขยายผลสู่ตัวนักเรียนเอง ครูจะเป็นแบบอย่างในการทำให้เด็กได้เรียนรู้ แล้วก็เข้าใจสิ่งไหนที่เด็กไม่ควรทำ เด็กจะเริ่มมีสมาธิแล้วก็จดจ่อในสิ่งที่ตัวเองทำ เด็กอาจจะมีการเตือนเพื่อนด้วยตัวเองค่ะ โดยที่ครูไม่ต้องได้บอก เด็กจะรับรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วตามวัยของเด็ก
นักเรียนก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น จากไม่เคยมาเป็นผู้นำในการนำสมาธิ เขาก็กล้าที่จะเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการให้เกียรติกันนะคะ ก็คือระหว่างที่เพื่อนนำสมาธิเด็กคนอื่นๆในห้องก็จะรับฟังแล้วก็ทำตามนะคะ
จากการประชุม POC นะครับเราก็มีข้อตกลงร่วมกันในการประชุมก็คือการใช้สติ การใช้กัลยาณมิตรสนทนานะครับก็ความขัดแย้งในการที่ประชุมวง AOC เนี่ยรู้สึกว่าลดน้อยลงนะครับแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการใช้สติมากขึ้นนะครับมีการแสดงความเห็นในเชิงบวกนะครับ
ก็จะนำกิจกรรมนี้นะครับให้ดำรงคงอยู่และสืบทอดต่อไปนะครับสู่การเป็น ครูมืออาชีพนะครับและเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเรียนบ้านห้วยไคร้นะครับในถิ่นทุรกันดารครับ
ต่อไปนี้เราจะทำสมาธิแบบลืมตา ขอให้ทุกคนค่อยๆลืมตาค่ะ
จากการนำ MIS สร้างสุขด้วยสตินะคะ เข้ามาใช้ในโรงเรียนนะคะทำให้รู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวเรานะคะมีสมาธิแล้วก็สติค่ะจดจ่ออยู่กับรายวิชานั้นๆค่ะ ที่เรากำลังเรียนนะคะ และการนำ MIS นะคะสร้างสุขด้วยสตินะคะ เข้ามาใช้ในคณะกรรมการสภานักเรียนของเรานะคะทำให้การดำเนินงานของเราเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ การประชุมของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหานะคะ ได้ตรงตามเวลานะคะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดด้วยค่ะ และเรานะคะก็ยังได้นำ MIS นะคะสร้างสุขด้วยสตินะคะ เข้าไปเผยแพร่นะคะ ให้เพื่อนๆน้องๆนะคะ เข้าไปได้ศึกษานะคะ ก็คือทำให้เพื่อนๆน้องๆของเราเนี่ยรู้จักตระหนักคิดตระหนักทำแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่ค่ะ และวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ ทัวร์โรงเรียนของเราค่ะว่าโรงเรียนของเรานั้นเนี่ยมีอะไรบ้างและโรงเรียนของเราเนี่ยใช้ MIS สร้างสุขด้วยสตินะคะ ไปใช้ในวิชาหรือว่าทักษะอาชีพใด ๆ บ้างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือป้ายเตือนสติของเราค่ะ ซึ่งป้ายเตือนสตินี้นะคะก็จะอยู่ทั่วทั้งโรงเรียนนะคะ ซึ่งแต่ละป้ายเนี่ยก็จะมีความหมายไม่เหมือนกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นการตั้งโปรแกรมนะคะระฆังเตือนสติของเราค่ะ โดยระฆังนี้นะคะก็จะดังนะคะทุกๆ 15 นาทีค่ะ เพื่อให้คณะครูนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ มีสติแล้วก็สมาธินะคะอยู่กับสิ่งนั้นๆ และต่อไปนะคะเรานะคะก็จะพาไปชมนะคะ ทักษะอาชีพนะคะ นั่นก็คือร้านกาแฟคิวคอฟฟี่ของเราค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือทักษะอาชีพของเรานะคะ นั่นก็คือร้านกาแฟคิวคอฟฟี่ค่ะ ซึ่งเรานะคะได้นำ MIS นะคะสร้างสุขด้วยสตินะคะมาใช้ค่ะ นั่นก็คือการเช็คอินเช็คเอาท์ค่ะ นั่นก็คือการทำสมาธินะคะ ก่อนประชุมนะคะ แล้วก็หลังเลิกประชุมค่ะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ มีสมาธินะคะในการประชุมนะคะ แล้วก็จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังประชุมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ขอให้ทุกคนนั่งตัวตรง หลังตรง ศีรษะตั้งตรง และค่อยๆหลับตาลงเบาๆค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งทักษะของเรานะคะ นั่นก็คือทักษะการปลูกผักสวนครัวค่ะ ได้นำนะคะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของร.9มาใช้ค่ะ ซึ่ง MIS สร้างสุขด้วยสติที่เรานำมาใช้นะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยได้ใช้สตินะคะ ในการที่จะพรวนดินหรือว่ารดน้ำนะคะ เราเนี่ยต้องใช้ สติอย่างมากนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเนี่ยไม่มีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะ มันจะทำให้ผักของเราเนี่ยตายหรือว่าถ้าบางทีเราไม่มีสตินะคะ แล้วก็เราเนี่ยไม่ได้จำนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราควรจะรดน้ำ ประมาณไหนนะคะ มันก็อาจจะทำให้ผักของเราเนี่ยตายได้ค่ะ
นอกจากนี้นักเรียนได้นำการทำสมาธิ การสร้างสตินำมาบูรณาการร่วมกับกิจกรรมสภานักเรียน ซึ่งโรงเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันสภานักเรียนระดับประเทศ การฝึกสมาธิและสติเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน มีความรักและเมตตา ลดอคติ ลดความเครียดที่เกิดจากสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนร่วมงาน และร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ ทำให้เกิดความสุขขึ้นในระดับบุคคล ทีมงาน และองค์กร